อย่าไปเฮ็ด ขมักเขม้นอย่าไปเฮ็ดฝ่าวเฮ็ดฟังคัก พวกขา ขาหันหันหาหาขาเช่เช่ขาเดเดตรงตรงเหยียด ซื่อๆอาลาดอีพับบ่ได้นะ มีร่องผู้นึงอ่ะ มาสะบอกนะ อืมสิมาล่าหมาบ่ล่ะ หมาแห้งหลายหมาแห้งไม่ใหญ่ การล่าหมาสิล่าไว้จะได้เนาะ <laughs> ฮะละอย่าว่ากับพวกลูกๆอยู่เพราะว่า บ้านหลังงามๆราคาล้านนี่สิเอาตัวหม้อไปไว้น้ำกันแต่ว่า สามหม้อ มันก็ครบก้อนเสาสามก้อนแล้วสามหม้อถ้าสี่หม้อตายแต่เด็ไม่ไง หลวงพ่อบอกว่าขึ้นไปอยู่สูงๆไปอยู่ทั้ง บ้านชั้นสูงๆพุ่นล่ะ หาอยู่ลางๆตัวหม้อ สองหม้อมันสิกวนเจ้า หม้อหนึ่งนี่พวกลูกเต้าควรใส่ใจหม้อแม่คุณแม่คุณแม่นี่เป็นผู้บังเกิดเกล้า เป็นผู้ให้กำเนิด ให้เนื้อ หนัง ให้กายให้ใจเฮา หม้อแม่ หม้อที่สองหม้อแมว แมวเป็นสัตว์เลี้ยงเลี้ยงไว้ในบ้านหม้อที่สามเป็นหม้อหมา สองอย่างขันหอดฤดูฝนมาขี่แมวก็กินแบบนึงขี่หมาก็กินแบบนึงบวกกันทั้งสมสมโอโอมัน บรรยากาศก็บ่ดีบัด นี่แหละบัด ระบบหายใจของผู้เฒ่าเป็นอย่างไรบัดขาก็เช่เช่ห่างห่าง คันบอกว่าขึ้นไปอยู่สูงๆเด้อพระโอ้ยขึ้นลงจะได้หลวงพ่อขาขึ้นยากจังหยังนี่พอ เลยจำเป็นต้องนั่งอยู่กับหมากับแมวทั้งต่ำๆกลัวกันก็ขี่หมาขี่แมวอยู่เสร็จแล้ว คันบ้านบ้านหลังงามๆนี่มุงลวดกันยุ่ง หมาประกัดแหนอเบิดจังซี่โอ้ยหมาสะบงจะคว่ำ กันจะคว่ำซ้ำหมาแล้วที่ แต่ว่ามันบ่งจะคว่ำมันแต่รักษาเงื่อนรักษาซ่านเป็นอยู่ขันคนมาก บัดมองเสียรักษา ฟ้ามึงรวดจะไปกัดจะไปแหนเด้อรักษาให้ดีขันเฮาบ่มีมันก็ทะลักเข้ามาโลดยุ่ง เว้าจังซี่ก็บ่รู้เรื่องกับเฮาได้หมา กะย้อน เขาด่ากัน พวก การเมืองเขาก็ด่ากันอยู่ดิ เขาก็สืบทราบประวัติเบื้องหลังของเจ้านาย ของผู้แทนคือกัน ผู้แทนบางคนสนใจกับหมา บ่ใครสนใจกับทุกคนทุกคนจน เลี้ยงหมาไว้หลายพันตัวสองพันสามพันผู้ เจ้าของเลี้ยงบ่ไว้ฝากให้แม่ขี้เลี้ยงกับพ้องกันนี่ นี่ นี่ ยุคเฮานี่ ยุควิทยาศาสตร์เจริญ ว่านี่สิศึกษาจากใกล้ๆตัว บาดนี้ศึกษาไกลๆบอกว่าหลังคาโลกหลังคาพลาสติกโลกมันปริแล้วมันแตกแล้วว่า บัดหลังคาเฮือนเฮานี่ มีต้นเสาโยงมาห่อขี้ดินค้ำห่อดิน หลังคาสูงแต่ใดเฮาก็เห็นหลังคาโลกเขาค้างไว้จังไดพลาสติกโลก บาดนี้ เฮาจุด โฟม อย่างเนี้ย คาร์บอนสิบห้า สิบสี่ซุมื้อนี้ เขาก็ไหลขึ้นไปเป็นละเหยเป็นไอลอยล่องขึ้นไป ไปทำลาย ในโลกของเฮานี่เฮาได้รับภัยจากแสงแดด แสงแดดบ้านเฮาเมืองเฮาก็คันรับมากเกินไปอาจสิมะเร็งผิวหนังมาเยี่ยมจังซี่ บ่แม่น แดดไหม้จน เกิดตุ่มฝนแดดแดดไหม้จนหลังหลังถลอกปอกเปิกหลังพอง วันอย่างเดียวเดี๋ยวบ่ดีอาจสิหนักกว่านั้นเป็นมะเร็งผิวหนัง มันสิไง เพื่อแดดที่เคยเอื้อมวยต่อไปฝรั่งก็สิเศร้าอาบแดดเพราะว่าเขาก็ย่าน เพราะว่าแดดเดี๋ยวนี้มันบ่คือแดดแต่เก่า อากาศเดี๋ยวนี้ก็บ่คืออากาศแต่เก่าสิกลายเป็นมลภาวะเบิด น้ำอยู่ห้วยนี่คันบ่มีอิหยังปั่นให้เป็นฟองก็สิเสียอีกแหละ มีเครื่องปั่นย่อยย้อนลงปั่นเป็นยานๆตามคลองก็ได้ เรียกว่าให้น้ำมีออกซิเจนสมบูรณ์เพราะ โอ้ยแต่พอแต่แม่เขาบ่เคยเห็นผู้ใดมาปั่นให้เฮาเฮากินน้ำเดี๋ยวนี้คัน บ่พิถีพิถันเฮาสิกิน ของแปลกปลอมติดเข้าไปเบิด นี่อาหารกายเฮาว่าเฮา เกิดทันยุควิทยาศาสตร์เจริญ โขกพริกก็บ่ได้ยินเสียงต่ำใช้เครื่องบดจวดเดียวมุนแล้ว พวกทหารเหือน เครื่องบดปลาทูนี่เขาสิบ่มาเอาขี้เอาก้างออกดอกเครื่องบดมันดีโพด ไปยุทหารกินปนปลาทูปนน้ำพริกปลาทูป้าทูกินแซ่บจังอย่างนี้ บ่ห่วงเนื้ออื่น มีผักบุ้งแก่ๆกับปลาทูแควก็ดีได้กี่ เบิด กินเพียงนี้ทหารกินนะ เนี่ยปนปลาทูหนึ่งมันบ่มีก้างเนาะเครื่องบด สิค่าข้อค่ายแขวบ่มีเลย ขี่มันกับ แกว่าขี้โพแกว่าไข่ป่าแกว่าก้างปลา บดใส่กันเบิดนั่นโอ้ย แซ่บอย่าเว้าเลย นี่พูดถึงอาหารกาย อาหารกายต้องเข้าปากจังว่าล่ะ แล้วมือว่านก็ว่าว่าอาหารกายนี่เฮาเห็นชัดเจนว่า เฮากินย่ามพร้อมหน้าเพียงตา ในครอบครัวในหนึ่งผู้เป็นหัวจักก็คือพ่อกับแม่ ขันหาพระเขาลงอะมันน้อยๆมันอยู่ไส ไปเอื้อนมันมาแต่แม่มันสมาเล่นเอากระดอกก็ได้เล่นเรื่องลืมเฮือนลืมซ่านมันเล่นยังไง ทุกคนมันหาผ้าเขากับข้างไว้อย่าเฝ้ากินค่อยมั่นอีกสักก่อน <coughs> นี่แหละ พ่อแม่ค่อยกินพร้อมลูกพร้อมเต้า ลูกเต้าได้กินเขากับพ่อกับแม่ก็ย้อนเกิดความอบอุ่นกว่าอยู่เฮาสมัยเฮา เดี๋ยวนี้เขาสิบ่โคมมากินเขาอยู่เฮือนเลยทั้งเถื่อเขาแล้วมันจะโรงงานเขาแวะกินน้ำหนทางมุน แม่จะไปค่อยก็แล้วกันพ่อจะไปค่อยก็แล้วกันดังนั้นพ่อกับแม่กับลูกนี่สิบ่ได้กินเขานำกันซ้ำ นับแต่สิบ่สามัคคีกัน บ่เห็นอกเห็นใจกันพุ่นละ สิว่าตามปนค่อยมันก็เถาะ ผักแค่ไม่ล้นเต็มทงอยู่ก็ ไม่กินมาตลาดแล้วไม่กินอาหารตลาด อย่างที่บ่ได้กินอยู่กับพ่อกับแม่เลย อาหารกาย เล่งเล่งเขาเขียวเขียวเขาจังสีรู้จักอาหารใจพ่อแม่อาหารใจนี่บานี่ เฮาสะสมภาวิตาภาลีกตาเปวะสะสมนี่เนี่ย จะเลื่อนให้มากเฮ็ดให้มาก สตินี่ สติมีทุกคนทุกคนสติ พวกพ่อใหญ่ก็มีทุกคนพวกแม่ใหญ่ก็มีทุกคนพวกแม่ก็มีพวกพ่อก็มีแต่ว่าสติที่มี ได้มาแต่กับพ่อกับแม่ได้มาแต่อ่อนออกคุณ บ่แม่นมหาสติ แล้วสิบ่เฉียบ ขาดในการเข้าไปลดละในการ ไปปลดเปลื้องกิเลส ไปลากส่วนลากส่วนเหงากิเลสบ่ได้สติสุนั้น ดังนั้นดังนั้นเขาจะมาฝึกสติ เขาเขาว่าภาวิตาภาวลีกตาเจริญให้มาก เฮ็ดให้มาก การเฮ็ดให้มากแล้ว พวกแม่สิวิตาพิเศษเกิดขึ้น ตาเนื้อนี่มีกันแล้วได้กันแล้ว ตาอ่อนตาอ่อนพุ่นละเขาเขาเรียกมังสะจักสุตาเนื้อนี่ มีคนละคู่คนละคู่ พวกพ่อใหญ่ก็มี คู่หนึ่งพวกแม่ใหญ่ก็มีคู่หนึ่งสามเณรหน่อยก็มีคนละคู่ พระเจ้าพระสงฆ์ก็มีคนละคู่เขาเรียกมังสะจักสุ ตาเนื้อนี่ ส่วนตาที่จะเกิดจากการฝึกฝน นี่ เกิดพร้อมกัน เกิดมาพร้อมกัน ถึงเขาสิบ่เอ่ยฮอดปัญญา ขันครูอาจารย์ถามเดินจงกรมให้ยังไม่ไง ฝึกสติคือจังว่าจะสั่น เดินฝึกสติเดินสะสมสติ รวบรวมสติ ปัญญาทำบ่เกียรติบุทุกคนบ่เอ่ยถึงปัญญาจะคน สะสมตั้งแต่สติละฝึกหรือรวบรวมแต่สติละ แต่นี่เมื่อสติสมบูรณ์ปัญญาเกิดนำกันเพราะว่าสติกับปัญญานี่เขาเป็น คู่ คู่สร้างคู่สมคู่แก้ปัญหา สติบ่ บ่ได้แก้ปัญหาโดยลำพังด้วยสติ สติเป็นผู้เห็นซะก่อน เห็นแล้ว รูปของสตินี่อัตตานานาคือหลายโพด หลายคือดอกเห็ดดิ เฮาเรียกปกิณกธรรมหรือเบตเตเลธรรม เพราะเพิ่นก็บอกแล้วว่า คำสอนของพระบรมศาสดาของมีแปดหมื่นสี่พันปฐมขันธ์ เนี่ยถ้ามีอุปการะมาคือสติ เนี่ยก็บ่ได้เอ่ยถึงปัญญาแต่